สวัสดีครับ <coughs> ขออนุญาตครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับผม พี่ๆน้องๆ สวัสดี เอฟ ซี สายลุยสายเลาะ OFFICIAL โอ้ย โอ้ยหวัดเลยครับผม ขออนุญาตนะครับ ไอมั่งอะไรมั่งครับผม สวัสดียามเช้าครับ เช้านี้อากาศปิด เช้านี้ที่ดอนเมือง เสร็จภารกิจจากใต้ครับผม ห้าวัน สามคืน สอง สามคืน สามคืนหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สามคืน ห้าวัน เสร็จภารกิจแล้วครับผม ไปนครศรีธรรมราช อำเภอจุฬาภรณ์มาครับผม กลับมาสู่กรุงเทพ โดยปลอดภัยครับผม ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับผม รถติดเหมือนเดิมเหมือนเคย เข้าสู่สภาวะกรุงเทพก็ นี่ครับ ติดแบบนี้เลย เมื่อวานกลับมาถึงประมาณห้าโมงเย็นครับผม ออกจากนู่น ตีเกือบตีห้า ตีสี่สี่แปด สิบสองชั่วโมงพอดี เพิ่งตื่นมา เช้าก็เหมือนเดิมออกทำมาหากินครับผม ก็เช้ารถไปล้างไปล้างทำความสะอาดครับผม เพื่อรอลูกค้าเจ้าต่อไป ท่านใดสนใจนะครับผมใช้บริการแท็กซี่สายลุยนะครับผม แท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทาง บริการออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพนะครับผม บริการไปทำธุระต่างๆ หรือไปเที่ยวหรือให้นำเที่ยวนะครับผม หรือเหมาเป็นรายวัน หรือเหมาไปหลายวันก็ได้ครับผม ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้เลย พิกัดรถอยู่ดอนเมืองครับผม ใกล้ๆสนามบินดอนเมืองเนี่ย ฝั่งนู้นก็เป็นสนามบินดอนเมืองครับผม อยู่ถนนสงประภากรุงเทพ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้เลยครับ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ หรือแอดไลน์มาได้เลยครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวครับ สำหรับการบริการของผมครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผม ฝากนิดหน่อย <laughs> แต่ฝากทุกคลิปนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ถนนเส้นสงประภานะครับจะมุ่งหน้าออกถนนวิภาวดี ก็เหมือนเดิมเหมือนเคย ก็จะไปหาข้าวกิน กินกาแฟ ยามเช้า เหมือนเดิมครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมสี่มุมเมือง รถติดเหมือนเดิมครับผม ฝนตกว่าอากาศปิดครับวันนี้ จะไปล้างรถ ฝากไว้ด้วยนะครับฝาก ช่องน้อยๆ อ่ากราบเข้า ที่หัวใจ ช่วยดูช่วยติดตามผมนะครับ อาอาจจะไม่มีสาระบ้าง มีสาระบ้างแต่น้อย <laughs> ช่วยดูช่วยกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับผม ใกล้เข้ามาเรื่อยแล้วครับใกล้จะครบ หนึ่งพัน แล้ว โอ้แต่ยัง ยังอีกสามร้อยกว่าแต่ ก็ทำไปเรื่อยๆครับผม จะทำไปเรื่อยๆ ขอแรง บรรดา เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันครับผม กับช่อง สายลุยสายเลาะ Official ท่านก็จะได้ดู กิจกรรมแหวกใหม่แปลกใหม่ไปเรื่อยๆครับ สำหรับท่านที่ได้ท่านใดที่ได้เข้ามาดูช่องนี้แล้วนะครับผม ก็ต้องขอกราบ ขอบพระคุณมากๆครับผม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องสายลุยสายเลาะ Official ขอกราบสวัสดีครับ